สวัสดีค่ะ น้ำนุ่นมาแล้วค่ะกับช่วงเวลา Take a Break บ่ายๆแบบนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะหลายๆจังหวัดก็ยังประสบเรื่องปัญหาของน้ำท่วมยังไง ส่งกำลังใจนะคะไปเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆจังหวัดด้วยละกันนะคะ อย่างน้ำนุ่นเองก็เป็นคนโคราชก็ส่งกำลังใจเชียร์ทุกๆจังหวัดอย่างเต็มที่เลยค่ะ เรามาเริ่มต้นเรื่องแรกนะคะ ด้วยเรื่องราวดีๆของเรากันดีกว่านะคะ กับงานมหกรรม Lucks Fun Fair ซึ่งงานนี้ค่ะ เขาได้มีการจัดประมูลของรักของหวงของดาราศิลปินนักร้องมากมายเลย เพื่อที่จะนำเงินรายได้นะคะ ไปมอบให้กับมูลนิธิสืบนาคเสถียรช่วงนี้ค่ะน้ำนุ่นมีของรักของน้องกันมาฝากกัน ไปดูกันซิว่าจะประมูลกันได้เท่าไหร่ค่ะ
ตัวนี้เป็นเสื้อที่ต้องบอกว่า สมัยที่กันอยู่มัธยมเนี่ยนะครับ ก็จะ ชอบใส่เวลาเล่นกีฬานะครับ
ใครเมื่อกี้ใคร30,000ตอนนี้30,000ใครให้มากกว่า30,000ครับ40,000ครับ
30,000 บาทครับ 40,000
ใครบอกเมืองไทยเศรษฐกิจตก
60,000 3เอาไปแล้วครับ ขึ้นมาเลยครับทีมงานแล้วพาพี่ยกขึ้นมาเลยฮะอยู่ทางนี้
มาเลยมาเลย
ขอบคุณพี่อ๋อยนะครับ แล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับที่รักกันแล้วก็ ครับขอบคุณครับ ครับ ก็จะไม่ลืมทุกคนครับผม
กอดเลยกอดเลยเอาละครับ
ก่อน
1 2 3 4 หมุนไปรอบๆ 5 6 7 8 9 10 จุ๊บแล้วผ่า ขอบคุณมากครับ คุ้มคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
อิจฉามากเลยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะไม่รู้ว่าคุณพี่ที่ประมูลของน้องกันลงไปได้เนี่ยจะกลับบ้าน <laughs> ด้วยความปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่าแฟนคลับนี่กรี๊ดกันเยอะมากๆดูสิคะ60,000ได้เสื้อนะคะแบบกลิ่นอายของน้องกันตั้งแต่มัธยมนะคะยังไม่พอยังได้กอดอีก10 วิแถมกันยังโอ้โหหอมหน้าผากอีกนะคะงานนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรายได้ทั้งหมดนี้นะคะเราจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิสืบนาคเสถียรนั่นเองค่ะส่วนใครนะคะที่จะมาประมูลในครั้งต่อไปและจะนำอะไรมาประมูลก็ติดตาม Take a Break ของเราได้เดี๋ยวจะนำภาพมาฝากกันอย่างแน่นอนค่ะ